ป่ากล้วยพุ่นเด้ อยู่สวนพุ่นนอกพุ่น สวนนอกพุ่น จ้า ทักทายพี่น้อง มาเบิ่งบักนาวนี่แหละพี่น้อง มาพูดมาพูดเลย จ้า โอ้ย มาดกคักดกแน่แท้พี่น้องเอ๋ย พี่น้องป้องปาย โพดโพบักโมบักแตง ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย หอม หอมบักนาวแป้นพี่น้อง ทักทายนะคะ พี่น้อง ชมเบิ่งบักนาว ข้อยสะออนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเกษตรกรเฮาปลูกอยู่ปลูกกิน นี่นะ ปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกได้มีแต่ผล ผลหน่วยมัน สะออน เฮ็ดจั่งใดก็สิกินหมดแล้วพี่น้อง มาซอยกันกินเด้อ มาโพดโพเบิ่ง ดกคักดกแน่ เฮ้ย โพดโพเนาะ บักโมบักแตงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดไว้กิน มันจั่งสิได้กินโดนนะฮะ ส่งเป็นราคาก็ถูกเด้ ของไผก็มีกะดก ปีนี้ผลไม้ของเกษตรกรดกเบิดสวนเด้พี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่ค่ะ ดกอีหลีอีหลอพุ้นน่ะ มาชมดูมะนาวแป้นนะคะ บักนาวแป้น บ้านเฮาเอิ้นบักนาว ดกคักดกแน่ ลูกใหญ่แล้ว ต้นสิพาโคนมันนี่นะพี่น้อง น้ำมะนาวนะ ดกคักดกแน่ หอมหอม บิดจักลูกกัน หอมค่ะ พี่น้อง ต้นใหญ่ ต้นใหญ่กะดก ดกคักดกแน่ ย่านต้นเพิ่นพาโคนนี่แหละพี่น้อง เอา ปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกกินเอา เว้าพื้นว่าคนอีสานนี่ปลูกกินเองเบิด ปลูกเอาเบิดแล้วพี่น้องมึงดู สะออนบ่พี่น้อง ข้อยจะมาสะออนแท้ เฮ็ดยำกินนะนะ ยำค่ะ พี่น้องมาเอาเด้อ ผู้ใดมีลาบมีก้อยมีหยัง อันนี้ข้อยให้เบิ่ง บ่ได้เข้ามาเบิ่งต้นนี้จักเทื่อ แต่ว่าเห็นฮู้ว่าตอนน้อยๆ ตอนมันนี่มันใหญ่ ต้นมันสิพาโคนมันนี่แหละ สะออน ขอส่งพลังใจ ขอมากินบักนาวเด้อพี่น้องเด้อ กินบักนาวนำกัน บักนาว สะออน สะออน สะออนค่ะ หอม หอมค่ะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ บักนาว มาให้เบิ่งบักนาว ผลผลิตของบักนาว เฮาปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง บ่ได้ซื้อดอก เรื่องจั่งซี้ เอาทักทายค่ะ ขอให้เพิ่มพลังบวก ขอให้กดไลค์ เพิ่มพลังบวก บ่เลื่อนผ่านบ่หยังก็ซอยกันเนาะพี่น้อง สู้ๆ เพิ่มพลังบวกให้กันซึ่งกันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ